ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ Dewalt นะครับ นี่คือ XR Flex Volt Advantage DCG 409N นะ เป็นตัวที่ต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำเป็น DCG 416 ตัวนั้นคือ 5 นิ้ว ตัวนี้คือ 4 นิ้วนะ แล้วผมก็คิดเอาเองนะว่าตัวเนี้ยเน้นงานตัดตัวนั้นนะเน้นงานเจีย แต่จริงๆมันทำได้ทั้งคู่นะครับ สมมติเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะไม่มานั่งเปลี่ยนใบตัดเดี๋ยวเปลี่ยนใบเจียอะไรเงี้ยนะครับเราจะไม่ค่อยทำอย่างนั้น เราก็จะเครื่องนึงไว้ตัดเครื่องนึงไว้เจียเลย ตัวนี้ผมกะว่าเอาไว้ตัดแล้วตัว 416 ก็คือเอาไว้เจีย นี้เป็นขนาด 4 นิ้วนะอ่ะก่อนไปนะครับมาดูตัวนี้นะตัวนี้เขามีเอฟเฟกต์นะค่อนข้างจะมากกับตัว Flex Volt นะครับแล้วก็ตัว 416 ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณใช้แบต Flex Volt ตั้งแต่ 9 แอมป์ขึ้นไปนะครับจะส่งผลให้มีกำลังมากขึ้นเนี่ยถึง 51% ถ้าเปรียบเทียบกับตัวแบต 5 แอมป์นะกำลังแบบขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลย 51% เลย มีสเปคก็คือ Perform Protect เหมือนเดิมนะครับเร็วรอบนะครับ 9,000 รอบต่อนาทีนะครับใช้ใบขนาด 100 มิลก็คือ 4 นิ้ว เปิดเลยแล้วกันนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดนะ เปิดมาก็เจอคู่มือนะครับ แล้วก็มีด้ามจับเป็นยาง แล้วก็ตัวเครื่อง ตัวนี้มีประแจไขมาให้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะ เว็บ นี่ ทีนี้มาดูที่รอบๆตัวเครื่องนะครับตัว 409 นี้นะครับ มีความเร็วค่าเดียวคือ 9,000 รอบต่อนาทีนะครับ ไม่สามารถปรับค่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันเน้นที่งานตัดเลย งานตัดเป็นหลักเลย หรือเอาไปขัดก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นการขัดเหล็กอย่างเดียว ไม่สามารถเอาไปขัดรถขัดอะไร เพราะว่าความเร็วรอบมันสูง มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ เวลาดันก็คือดันเข้าไปแล้วก็กดตรงไปตรงปลายนิดนึงแค่นี้เองนะล็อก ปลดล็อกแล้วก็เนี่ยเขาทำมุมอย่างนี้มาเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยสวิตช์เนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านหลังของเครื่องใช่ไหมครับส่วนใหญ่ที่เขาทำกัน แต่ตัวนี้เขาทำมาเผื่อไว้เลยว่าเวลาตัดเนี่ยคุณก็ต้องตัดท่านี้อยู่แล้วเขาก็เลยเอาสวิตช์มาไว้ตรงนี้เลย สะดวกเลยไม่ต้องมานั่งปรับไอ้หัวนี่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาติดอยู่ตรงนี้นะสวิตช์อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วไอ้นี่มันคว่ำอย่างเงี้ยเวลาเรากดสวิตช์เสร็จปุ๊บเราก็ต้องหันตัวเครื่องมาอย่างนี้ เวลาจะปิดเราก็ต้องหันมาอย่างนี้เพื่อปิดนะครับมันก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่ตัว grip ที่เป็นยางดำๆนี้นะครับก็จะมีพื้นผิวตัวนี้ grip ดีมากยิ่งใส่ถุงมือนะจะยิ่ง grip ดีมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เซาะร่องนะครับให้มัน grip ง่ายนะครับตัวกันฝุ่นนะครับเข้าไปในตัวเครื่องนะครับตัวนี้ยังสามารถใส่อุปกรณ์ wireless ได้นะครับแต่ต้องซื้อมาเพิ่มนะครับแล้วก็ด้านหัวของเขานะครับเป็นสีเทาเข้มแบบนี้กระโหลกเป็นสีเหลืองนะครับตัวนี้คือปุ่มล็อกใบนะครับเวลาเราเปลี่ยนใบมีช่องใส่ด้ามจับนะครับ2ด้านเลยแล้วก็ที่เหมือนตัว 416 ก็คือตัวบางใบเนี่ยสามารถปรับได้นะครับโดยที่ไม่ใช้ไขควงไขอะไรเลยนะครับเนี่ยปรับได้เลย ถ้าจะปรับขึ้นไปนะครับก็กดนี้นิดนึงนะครับแต่ถ้าปรับลงนี่คือปรับได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ตัวประกับเป็นแบบคล้ายๆทั่วไปแหละเจาะรูแบบนี้ นะครับอีกจุดข้อสังเกตนะครับก็คือตัวประแจคือตัวบล็อกของเขาเนี่ยตัวปิดเนี่ยนะครับมันจะกว้างกว่า ทั่วไปนิดนึงนะครับต้องใช้ประแจที่เป็นของเขานะมันถึงจะลงได้ แต่ถ้าใช้ประแจทั่วไปนี่ผมใช้ประแจของยี่ห้ออื่นนะครับ มันใส่ไม่ได้ครับมัน เห็นไหมเนี่ยมันใส่ไม่ได้มันติด ลงได้รูเดียวนะตัวนี้มันจะกว้างกว่าเขานิดนึงต้องใช้ประแจของเขาก็เป็นข้อสังเกตนะใส่ใบนะครับ ผมใช้ใบของ 3M นะครับ เวลาล็อกก็ใส่ประแจเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อย กดข้างหลังด้วย ลองใส่แบตเตอรี่นะครับผมใช้ตัว 4 แอมป์นะผมไม่มี 5 แอมป์นะครับนี่ตัว 4 แอมป์นะลองกดดูนะครับ 1 2 3ไม่จำเป็นต้องล็อกก็ได้นะครับลืมบอกดันแล้วไม่ต้องกดปลายนิ้วลงไปนะครับคือดันแค่ให้มันเครื่องมันติดเฉยๆนะครับเนี่ย ปล่อยก็ดับอันนี้ใช้กับงานเจียก็ดีทีนี้ผมจะลองใช้กับเฟกโวลต์นะครับ ตัวเฟกโวลต์ที่ผมมีก็คือ 9 แอมป์พอดีนะครับ ดูซิว่าแรง 51% นะครับแรงขึ้น 51% เนี่ยฟังดูนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะแรงขึ้นพอสมควรเลยนะครับไปเดี๋ยวไปลองตัดกันดูนะครับโอเคอันนี้เป็นเหล็กฉากใส่กับเฟกโวลต์เลยนะครับหนาเนี่ยประมาณสัก 1.5 มิลได้นะหรือ 1.2 ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็พอๆกับเหล็กกล่องนั่นแหละนะครับก็เลยมาตัดเหล็กฉากให้ดูไป 1 2 3เห็นไหมครับ 9,000 รอบโคตรไวอ่ะไวมากนะครับเมื่อกี้มันไอตัวประกายไฟมันโดนตัวผมเยอะไปหน่อยผมก็ปรับเก็บประกายไฟนิดนึงนะครับเนี่ยก็ยังตัดได้ไหมครับลองดู 1 2 3ไวแท้ <laughs> แจ่มเลยครับโอเคอันนี้เป็นท่อแป๊บน่าจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึงลองดูไอตัวเหล็กฉาบเมื่อกี้ผมก็ลองกดได้แบบเต็มที่เลยนะครับแบบเหมือนทำความเร็วว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะรองรับแรงกดได้ขนาดไหนก็กดได้นะครับไม่ตัดด้วยนะครับลองดูเดี๋ยวลองนี้ต่อนะครับไป เห็นไหมครับ สบายสบายจริง กดได้ไม่มีปัญหาแล้วก็รอบไม่ตกด้วย 9,000 รอบเหล็กบางไปแล้วนะครับต่อไปนี้คือเหล็กตันตัวนี้เหล็กตันนะครับความหนาประมาณสัก15 มิลนะครับไปนะครับ1 2 3 เป็นไงแจ่มไหม <laughs> คือเร็วรวดเร็วทันใจใช้งานสะดวกแน่นอนนะครับตัวนี้โอ้ถูกใจเลยเดี๋ยวไปลองเจียกันดูครับรอยเชื่อมเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมใช้กับใบเจียตัวแข็งก่อนนะใบเจียแบบแข็งนะครับลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ แป๊บเดียว <laughs> นี่ให้ดูแบบแป๊บเดียวเลยครับนี่คือเร็วมากนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะนี่คือเรียบไปเลยนะจากเนี่ยรอยปูดๆตรงนี้นะครับนี่คือเรียบไปเลยเดี๋ยวลองดูมุมนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับสะใจอ่ะเมื่อกี้อาจจะมองยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นกระดาษทรายซ้อนนะครับหลังแข็งยี่ห้อก็โนเนมนะครับทั่วไปลองดูซิว่าจะเป็นยังไง กดหนักๆได้เลยนะโคตรแจ่มอ่ะเดี๋ยวทดลองงานแบบลบมุมทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับดูซิว่ามันจะคล่องตัวขนาดไหนไปนะครับ1 2 3ถึง10 วิมันไม่ถึงนะครับโคตรแรง สุดยอดอะ เห็นไหมครับเรียบๆเลยนะแล้วใช้เวลาน้อยมากนะครับเนี่ย คือใช้เวลาแบบสั้นมากนะครับเพราะว่าความแรงมันเหลือๆเลยนะครับผมก็เลยเน้นตรงนี้นะครับว่าตัวเนี้ยที่ผมคิดว่าจะรีวิวนะก็คือจะลองรีวิวแบบเหมือนเราใช้งานจริงไม่ได้แบบรีวิวแบบค่อยๆ <laughs> ทุกครั้งที่ผมรีวิวเครื่องมือเนี่ยผมก็จะอยู่ในทางสายกลางค่อยๆทำนะไม่ต้องแบบไปเร่งรีบนะเหมือนแบบเราทำงานจริงอะไรเงี้ยแบบช่างมืออาชีพอะไรคล่องตัวอะไรไม่ต้องทำค่อยๆทำหรือก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปแบบทนุถนอมมันจนเกินไปนะผมก็จะอยู่แบบทางสายกลางนะเวลาผมรีวิวไอ้พวกเนี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะ จะมารีวิวแบบเบาๆไม่ได้ เพราะด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยมันทำมาแบบได้แรงนะเร็วและแรงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยนะจัดด้วย Flex Volt ไปเลย เหมือนเราใช้จริงอะ่ะเราก็ตัดเหมือนที่เราตัดอะไรเงี้ยเราอาจจะเพิ่มจริตเข้าไปอีกนิดนึงนะให้มันดูแรงเข้าไปอีกนิดนึง อย่างบางทีอ่ะผมตัดมันอาจจะต้องมีเส้นใช่ไหมตัดให้มันตรงเส้น แต่อันนี้ไม่มีเส้น ผมก็ตัดไปเลยนะครับโดยไม่ต้องสนใจว่าเออมันจะตรงเส้นไหมอะไรเงี้ยนะก็ตัดเข้าไปเลยนะดันเข้าไปเลย อันเนี้ยก็จะได้เห็นชัดๆเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมันรับน้ำหนักที่เราใส่เข้าไปได้ไหม ผมบอกได้เลยว่าสบายนะครับอย่างตัว 416 เนี่ยผมเอามาขัดเอามาเจียพอละ แต่ถ้าเอามาตัดเนี่ยมันต้องหาใบดีๆมาตัด แต่ตัวเนี้ยมันสามารถหาใบดีๆนะมาใช้ตัดใช้ขัดได้หมดเลย นี่ก็คือเป็นข้อดีนะซึ่งผมบอกไว้ตั้งแต่ตัวไอตัว 416 ละถ้าตัดดีๆมันก็ต้องเป็นตัว 4 นิ้ว ใบที่ใช้ตัดมันเลือกใบดีๆได้ ก็คือมันสเปคเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือขัดได้ไม่แพ้กันนะแต่ความถนัดอาจจะสู้ 416 ไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันมีเป็นสวิตช์แบบนี้ตัว 416 เนี่ยเขากำแบบนี้เลย มันความถนัดมันต่างกัน แต่ความแรงนี่เท่ากันเลย มีแบต Flex Volt เนี่ยผมแนะนำเลยว่าใช้กับตัวนี้นี่คือคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ทำให้งานของเรามันเร็วแบบเร็วปี๊ดป๊าดเลยนะครับอ่ะส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าตัว DCG 409 ตัวนี้นะครับเครื่องเปล่านะอยู่ที่ประมาณ 3,400 3,500 นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาดีนะสำหรับสิ่งที่คุณได้นะครับก็คือเครื่องที่มี performance ขนาดนี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มครับเร็วแรงมากนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย